ก็ได้ขนาดนี้ครับเนี่ย
โอ้โห มันไม่ใช่จะมีเฉพาะตรงนี้มันหมดเลยงามทุกส่วนทุกที่เลย
งามทั้งท้องทุ่งเลยเนาะ
ทุกรอบเลยนะครับสิบเจ็ดไร่ได้แค่เก้าตัน แต่รอบนี้ครับมองดูแล้วน่าจะได้ไร่ละตัน ตันเอาแค่สิบห้า
ตามประเมินคร่าวๆนี้ที่ใส่อันอันก่อนกับอันนี้ลุงพูดว่าแตกต่างกันไหม
ประมาณ แตกต่างกันไหม
แตกต่าง
แตกต่างเนาะ
อ่า
อันนี้มันแน่นฝ่า
คือรวงมันแน่น
กะกะอีสามรอบอ่ะ
ครับผม
เออ
มันแน่นฝ่าอีสามรอบที่
แต่
อ่าอ่า
เคยทำมา
พูดถึงทุน
ก็ไม่เชื่อ ก็ฉีดไปฉีดเอง
ฉีดเองโอ้โหใช้เป้เดินฉีดเลย
สุดยอดมากๆเลยเนาะ
ฉีด
ตอนแรกเห็นบอกว่าข้าวเตี้ยเตี้ยต้นไม่โต
อ่า
อ่าแล้วพอฉีดแล้วเป็นไง
เออมันยืดได้ไง
<laughs> ข้าวมันยืดยืดต้น
เออเออ
มาชมแปลงนาของลุงทูบนะครับอยู่ที่ อยู่ที่ไหนครับลุงทูบ
ของสิบหนองเสือครับ
คลองสิบหนองเสือนะครับปทุมธานีของเรา ลุงทูบนะครับใช้สินค้าอะไรทำไมข้าวมันงามขนาดนี้เนี่ยรวงขนาดนี้เนี่ยนะครับ
เนี่ยสองตัวนี้ครับ
ใช้สองตัวนี้ครับนี่เขาเรียกว่า เอ วัน
ใช่ครับ
เอ วัน นี่คือ เป็นธาตุอาหารครบทุกอย่างอยู่ในนี้ ในนี้ทูบใช้เท่าไหร่
สิบเจ็ดไร่ครับซองหนึ่ง
ซองหนึ่งสิบเจ็ดไร่พี่น้องอะไรมันจะประหยัดขนาดนั้นโอ
มันมันไม่ได้เต็มนะ
้ เออ
มันมีแค่นี้เอง
โอ้สุดยอดมากๆเลยเนาะ
เนี่ย
โอ้ดูสิครับดูครับเนี่ย
ประมาณนิ้วหนึ่ง
ใช้ซ้อนเนี่ยน่ะนิ้วหนึ่ง
นิ้วตลับเมตรวัดนะนะ
โอ้
นิ้วเดียว
หลังจากใช้ฉีดพ่น เอ วัน นะครับ เอ วัน เสร็จเรียบร้อยปุ๊บคือช่วงนั้นคือช่วงข้าวที่กำลัง ตั้งท้องใช่ไหม ฉีด เอ วัน ไปก่อน
อ่าตั้งท้อง
หลังจากนั้นมาข้าวออกรวงข้าวกำลังก้มฉีด อ่า คิว วัน ผสมกันไหมหรือว่าฉีดเดียว
ผสมกัน
อ๋อผสมทั้งสองอย่างเลยฉีดพ่นนะครับทำให้ข้าวออกรวงอย่างนี้ครับพี่น้องครับเอาพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยสัมภาษณ์ถามถามหน่อย
ครับ ครับ
ถามลุงทูบด้วย
แล้วลุงทูบได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วมีความรู้สึกยังไง
อ่า
ดี
ดี
อ่า
ชอบ
แล้วต่อ